สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมนักมวย แต่ว่าปกติมันต้องสู้กับคนอื่นนะ แต่เมื่อมันต้องไปทำ quest อะไรก่อน โอเคไม่ต้องทำ quest มันเข้าไปซื้อปกติเลย
เอาแล้วเราจะมาลุ้นกัน
เพราะเราอาจจะทำแล้วก็ได้
โอ้ดูเสื้อเราซะด้วยมัน
นี่
เหมาะกับการ บวกมากเลยนะ
ต้องจำได้นะว่ามันมีแบบสองคน
เหรอ
สองวีสองนี่ไง
เดี๋ยวดูความเท่ของเสื้อเราหน่อยดิโอ้ อ๋อจำได้แล้วไอจีต้องไปแบบ ซ้อมอะไรเงี้ยใช่ปะ เออเออเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พ่ออันนี้มันเอาไว้ทำอะไรได้เหรอ
ซ้อมไงซ้อมพลังแบบ เลเวล
พลังต่อยอ่ะ
เออต่อยหนักไง
ต่อยหนักแล้วก็ต่อยให้มันตาย
เออ
ต้องต่อยจริงมัน
จริงดิต่อยไปดิซ้อมไปเลยเหมือน
โอ้เราเรา
เอออะไร หมัดยงชุนนะ รู้จักหมัดยงชุนไหม นี่เออมันต้องมีการซ้อมก่อนดูมุมอื่นด้วยมุมอื่นหน่อย เนี่ย ใกล้ใกล้หน่อยมันไกลเกินมองไม่เห็นความ หล่อเท่ของเสื้อเรา อือ กล้ามเริ่มมาเฮ้ย ข้างบนเริ่มใหญ่ละ เกี่ยวปะ
เราเราไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มัน เราไม่ใหญ่อ่ะ
ไม่ใหญ่เลย
มันมันมีซ้อมเตะปะ ไปดูได้ไปดูเครื่องอื่นดิ
อันนี้วิดพื้นอ่ะ
มันมี โอ้ยมีแสงออกมือแล้ววะ
มันก็ออกมือปกติอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเกมมัน
เอาหรอ ไม่เคยเคยจับ
อันนี้อันนี้อันนี้วิดพื้นมันจะได้อะไร
ลองลองดิลองดิ
ความแข็งแกร่งเหรอ
ตรงนี้มันเดี๋ยวมันจะมีหลอดตรงล่างนี่มันจะขึ้นมั้งลองทำดู มันมีอะไรขึ้นตรงไหนเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยสีเขียวขึ้นหน่อยปะ
เห็น
เมื่อเราทำไปเรื่อยๆนี่ก็คือเต็มหกเลยนะ ตอนนี้ speed เรา ต่ำมากเลยแค่เลเวลสามเอง
จะปิด
speed หมายถึงว่าการชกเร็วอ่ะชกเร็วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
เราอาจจะชกไม่ทันเขานะเออ
แล้วเราจะอันนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอมันจะ
ลองดูลองดูกัน
มันซิทอัพ
ลองดูว่าอะไรพลังมันจะขึ้น บางคน E E E เออ อะไรขึ้นนะเดี๋ยวนะ อันนี้ขึ้นยากนะเนี่ยมองยังไม่ค่อยจะเห็นเลย
สเต็ง
เหรอ อ๋อสเต็งนี่คือความอดทนแข็งแกร่งเลยนะ
What
โดนต่อยเอามือเฮ้ย
<laughs>
เอามือ
อย่างนี้ก็ได้นึง
ทำมือเดียวเลยอ่ะเกินไป นี่
คนพิการแห่งชาติ
ไอ้ทำไมคนอื่นเขาหมัดมันตามอะไรตามสีเสื้อเหรอ เราเป็นสีแดงอ่ะน้องเลือกปะได้เลือกหมัดปะมันเข้ากับชุดเลยอ่ะ
น้องเลือกไม่เป็น
เหรอหรือเขาเลือกหรือว่ามันเลือกให้ตามชุดก็ไม่รู้
มันไม่ได้เลือกตามชุด
เหรอแต่มันพอดีแล้วอันนี้มันก็เท่แล้ว
กิโลสี่กิโลนี่คือ
ดูมันเพิ่มอะไร รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
น้องเลเวลสิบมันต้องเลเวลสิบห้าน้องเลเวลเท่าไหร่
เหรอ
น้องเลเวลเท่าไหร่ดิ
ไม่ได้วะไม่ได้วะ
ไม่เห็น ไม่เห็นได้
ต้องไปข้างล่างก่อนต้องไปต้องไปลงลงไปลง ไปลงซัดกับใครสักคนตัวเรากากเกินแต่ไม่เป็นไร เราจะได้เผื่อเราจะ เกินยิ่งทนกระแสนี่ไปคือไปสนามเลยใช่ปะ
อืม
โง่ จะไปจะเอาอ่ะ จะเอาพี่ว่าเจ๋งเหรอ
ว่าใจ น้องตายทุกรอบอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ ลองดูลองดูโอ้โหน้อง หมัดมัน ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
ไม่นะเวลสิบหกน้องเวลเท่าไหร่ หก
ห่างกันสิบแล้วก็ชนะนี่ก็เกินไปแล้วไม่เป็นไร เราแค่มาลองดูเฉยๆไปดิมันมันมันพลาดแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดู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  ไปลุกโอ้ยสวนนี่สวนนี่เตรียมเตรียมสวน โอ้ย ผมวืดเป็นหนึ่งดอก รอรอมันปล่อยเราก็สวน ให้มันปล่อยก่อนให้มันปล่อยก่อน เอ้า โอ้ย เออนั่นแหละ ใจเย็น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  รอหลอกมันรอหลอกมัน เอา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  โอ้ยโดนโดนโดน แต่พอเราเราเลเวลหกมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย กามแตก
น้องแพ้ทุกรอบเห็นเปล่า
ก็เราเลเวลหกอ่ะมันก็ปกติลองดูเราลองดู
แล้วน้องจะทำให้เวลขึ้น
footwork เออ footwork เราชนะนี่ก็คือเสียค่าหัวประมาณสี่หมื่นน่ะ โอ้ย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  อ๋ออ๋ออ๋อ โดนอยู่มันโดนอยู่เฮ้ยมันจะตายเนาะโอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขนาดเลเวลหกแล้วเนี่ย
แต่ว่ายังไงมันก็ชนะน้องอยู่ดี
เฮ้ยเลือดมันไม่ขึ้นใช่ปะ
เลือดขึ้นดิเจ็ดแปดอ่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบว่ะ
มันเยอะกว่าน้องอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลองที่เผื่อเราที่เผื่อ
ไป
เราชนะได้คือสุดอะเอ้า โอ้ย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 ลุ้นลุ้น อย่างน้อยเราก็ได้ลุ้นนะวะ โอ้โดนโอ้ยเฮ้ยมันจะตายอยู่ดีจังหวะดีจังหวะดี โอ้ย
อุ้ยโดนเหมือนกัน
โอ้ยโดนโดนโดนอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
อ๋อปั๊ม
เฮ้ย
energy มันมันปั๊ม energy ตอนนี้
เฮ้ยจัดเลยจัดเลยจัดเลยสวน เอาโดนน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
สองรอบเป็นไงเว้ยหก
ชนะดิ เฮ้ยมีสี่เหรอ มันชนะกี่รอบเนี่ย
มันต้องชนะสามรอบ
สุดโอ้โห
นี่คือครั้งแรก
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กดปุ่มปิดไว้กี้กด
ใจเย็นใจเย็นให้ปล่อยก่อนให้ปล่อยก่อนเอ้า รอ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 
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยรอรอรอให้ปล่อยก่อนให้ปล่อยก่อนใจเย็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 น
อยู่ใกล้ๆอ่ะคือแบบต้องอยู่ใกล้ๆจริงๆอ่ะ
เออ เออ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 
ต้องปั๊มด้วยเพื่อน
เออเออ เออดิเออดิ
น้องมีเลือดอยู่แค่เจ็ดอ่ะถ้าน้องชนะ
เออ
ถ้าน้องแพ้ตอนนี้ก็คือน้องจะรีเลือดใหม่ได้
เออเออใจเย็นกันเรามีโอกาสอยู่เรานำอยู่ เอ้ยหุยหุยหุยเรื่องหดเยอะอยู่ไอ้นุ่มใจเย็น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  โอ้โหน้อง
ไม่เป็นไรน้องกะเอารีเลือดอยู่แล้ว
นิดเดียวมันนิดเดียวอ่ะ
น้องแค่จะรีเลือดอยู่แล้ว
เออแต่มันเลือดมันไม่เยอะหรอกตอนเนี้ย
เลือดมันไม่เยอะตายนี้มันตายแน่
เดี๋ยวก็ว่ามาไม่ได้นะ
ใช่แต่ว่าเราก็ประมาทมันก็ไม่ดี ไม่มี
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ดีต่อสุขภาพ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มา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 ตาเดียวใช่ไหม เอ้า โอ้โห
ครั้งเดียวอ่ะแค่ครั้งเดียวอ่ะ damage สามสิบอ่ะจริงๆอ่ะ สะกิดพอดี
โอ้โหจะทุบจะทุบจะทุบมันไม่กล้าเข้าเรื่องมันน้อย ไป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 เชิงเชิงรอหลอกก่อนยังไม่ต่อย อืม
แล้วจะทำแบบนี้ไง
อืม อุ้ยเป็นยังไง
แตก
เลเวลสิบหกกามแตก
รู้และเล่นไง
เป็นไง เป็นไงได้ถ้วยไปดิ
สแปม E ไปดิ
เออได้อยู่ได้อยู่
อัปเกรด อัปเกรดเลย อัปเกรดเลย speed อัปเกรดเลย
เฮ้ยโอเคปะ
เอ
เอาแค่นี้ก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนนะจบคลิปก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันยาวนะ
อ เออไป
ไว้ไว้เดี๋ยว
ไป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 
ไปฝึกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อนะ
ใจเกเร
เออ